Avant dix-huit heures à quarante-cinq comme ça.
มาดูรถไฟไทยเด้อพี่น้อง
Vous, vous restez là, vous?
ขบวนจากเชียงใหม่เข้ากรุงเทพรอบ สิบแปดนาฬิกาตรง ที่นั่งก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยว เอ่อ ตอนเย็นๆ ตอนเจ้าหน้าที่ก็จะมาปูที่นอน จัดที่นอนให้ ถ้านอน อันนี้คือสำหรับคนนอนข้างล่าง ราคาจะแพงกว่าคนนอนข้างบน นี่คนข้างบนยังไม่เห็นอะไรหรอก ตอนนี้ยังไม่เห็นขบวนนี้เขามีน้ำให้นะ ให้น้ำคนละขวด มี มีปลั๊กไฟด้วย ให้เสียบไฟ ชาร์จไฟได้ทั้งคืนน่ะ <laughs> แต่ไวไฟไม่มีนะ นี่แต่ว่าสัญญาณมือถือก็ค่อนข้างที่จะอ่อน เวลารถไฟเขาวิ่งผ่านภูเขาเอ่อเข้าลำปาง จากลำปางเข้าอุตรดิตถ์ สัญญาณจะอ่อนมาก คือบางจุดก็ตัดไปเลย ดูอะไรไม่ได้ <laughs> ติดต่อใครไม่ได้ อันนี้ใส่กะ ที่ใส่ ที่ใส่ไอเนี้ย ที่ใส่กระเป๋าสัมภาระ ข้างล่างก็มีนะครับผม อันนี้คือใส่สัมภาระสำหรับกระเป๋าใบใหญ่สูตรนี่บรรยากาศด้านนอก สถานีรถไฟเชียงใหม่ครับทุกคนกำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพ วันที่ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่บรรยากาศด้านนอกฝั่งเดวิวทิวทัศน์ ตรงบนต้นไม้เขียวชอุ่มสวยงาม เอ่อ ดูบรรยากาศด้านนอกกันแล้วระหว่างรอรถไฟออกตอน สิบแปดนาฬิกานี่แหละสถานีรถไฟเชียงใหม่ อนาคตอาจจะได้เป็นสถานีรถไฟความรถไฟความเร็วสูงของไทยก็ได้ อันนี้อีกขบวนหนึ่งเด้อครับผม อันนี้อีกหนึ่งขบวน อันนี้ขบวนออก สิบเจ็ดนาฬิกาคนก็ยังไม่เยอะเพราะยังไม่ใกล้เวลาเท่าไหร่ เสียงหึ่งหึ่งดังมากเลยเสียงรถไฟ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปในการเดินทางครั้งต่อๆไปครับผม สวัสดีครับผม ขอบคุณที่มารับชม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม